Bring that ass back like a boom, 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 boom.
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามในวงกลมสีแดงเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ สวัสดีครับ คุณผู้ชมครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับ Channel YouTube caraudio two day bypone ครับ คุณผู้ชมครับสำหรับคลิปวิดีโอคลิปนี้นะครับ คุณผู้ชมครับ เราจะมารีวิวเครื่องเล่น front ติดรถยนต์นะครับ เป็น front ขนาด หนึ่ง ดินนะครับ จาก JVC นะครับ JVC รุ่นนี้นะครับ มีรหัสโมเดลนะครับ ที่ชื่อว่า KD นะครับ ที เก้า หนึ่ง ศูนย์ บี ที นะครับ รุ่นนี้นะครับก็เป็นรุ่นที่มีบลูทูธด้วยนะครับ แล้วก็มีความสามารถพิเศษนะครับที่สามารถ control ตัวตัว front ตัวนี้นะครับคุณผู้ชมสามารถ control ได้จากตัวมือถือได้ด้วยนะครับ ก็เป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวเราไปดูเลยครับคุณผู้ชมครับ มาเริ่มกันที่การออกแบบของ JVC ที เก้า ศูนย์ หนึ่ง รุ่นนี้กันนะครับคุณผู้ชมครับ JVC ที เก้า ศูนย์ หนึ่ง รุ่นนี้นะครับ ก็ออกแบบมาดูเรียบหรูดีนะครับคุณผู้ชมครับสำหรับตัวหน้า front เนี่ยนะครับก็ใช้เป็นสีดำนะครับ เป็นสีดำแบบ metallic นะครับ เป็นสีดำเงานะครับ แล้วก็ตกแต่งด้วยตัวชุดไฟนะครับโซนนี้นะครับเป็นไฟสีน้ำเงินนะครับ ก็ดูไม่แสบตานะครับ แล้วก็ตัวตรงกลางตัวนี้เป็นเป็นอะคริลิกนะครับ แล้วก็อะคริลิกตัวนี้มันสามารถเปลี่ยนสีได้ด้วยนะครับคุณผู้ชม แล้วก็ตรงชุดด้านบนตัวนี้เป็น อ่าเป็นแถบเลสนะครับ ก็ตกแต่งให้ตัวสีดำเนี่ยมันดูมีความโดดเด่นมากขึ้นนะครับคุณผู้ชมครับ และด้านขวามือตัวนี้นะครับก็เป็นชุดฝาปิดเปิดนะครับ เมื่อเปิดออกมานะครับ ก็จะมีช่องใส่ ยู เอส บี นะครับ แล้วก็ช่องเสียบ เอ ยู เอ็กซ์ จากมือถือนะครับคุณผู้ชมครับ หากคุณผู้ชมนะครับไม่สะดวกเสียบสาย เอ ยู เอ็กซ์ นะครับ ก็เชื่อมต่อบลูทูธไปเลยนะครับ ก็สามารถใช้งานได้อิสระขึ้นนะครับ แล้วก็ไม่ต้องใช้สายนะครับ มีไมโครโฟนนะครับแถมมา หนึ่ง ชุดนะครับ เพื่อตั้งไว้ที่บนคอนโซลนะครับ มันก็จะช่วยในการเวลาเราพูดนะครับ มันก็จะช่วยให้รับเสียงแล้วก็ส่งออกไปหาคู่สายของเราเนี่ยทำให้ได้ยินเสียงชัดเจนมากขึ้นนะครับ ออปชันต่างๆของเขานะครับคุณผู้ชมครับ ก็จะมีออปชันที่สามารถเล่นแผ่น ซี ดี ได้นะครับ จากที่ช่องนี้นะครับ แล้วก็เสียบตัวแผ่น ซี ดี เพลงนะครับ จากที่นี่ได้เลยนะครับ เสียบเข้าไปก็เครื่องก็จะสามารถเล่นได้อัตโนมัติเลยนะครับ แล้วก็รองรับ ยู เอส บี นะครับ จากที่ตรงนี้นะครับ แล้วก็รองรับตัว เอ ยู เอ็กซ์ จากที่ตรงนี้ได้เลยนะครับคุณผู้ชมครับ ก็เล่นง่ายนะครับ มีบลูทูธด้วยนะครับ ส่วนการเปลี่ยนโหมดต่างๆนะครับ ก็อยู่ที่ เอส อาร์ ซี ด้านบนตัวนี้นะครับ เมื่อกดไปเรื่อยๆนะครับ ก็จะมี เมื่อกดไปเรื่อยๆนะครับ ก็จะสามารถเปลี่ยนโหมดได้ เนี่ยนะครับ กดหนึ่งครั้งนะครับ ก็จะสามารถเปลี่ยนโหมดได้ตามที่เราต้องการนะครับ หรือถ้าเกิดว่า คุณผู้ชมกดค้างไว้นะครับ ก็จะเป็นการปิดเครื่องนะครับ เครื่องก็จะปิดแบบนี้นะครับ กดอีกครั้งหนึ่งก็จะเป็นการเปิดเครื่อง นะครับ ก็เปิดขึ้นมาแบบนี้ ส่วนจุดเด่นของ ที เก้าศูนย์หนึ่ง บี ที รุ่นนี้นะครับ คุณผู้ชมครับ ก็อยู่ที่ตัวบลูทูธนะครับ คุณผู้ชมดูนี่นะครับ ผมมีสมาร์ทโฟนเครื่องหนึ่งเนี่ยเห็นไหมฮะ พอเราเล่นตัว พอเราเล่นเพลงจากตัวเนี้ย ข้อมูลจากในตัวนี้มันก็สามารถส่งมาที่ตัวมือถือได้ด้วยนะครับ คุณผู้ชมครับ คุณผู้ชมเนี่ยสามารถเปลี่ยนเพลงได้ด้วยนะครับ จากตัวมือถือเราอย่างนี้นะครับ เห็นไหม เห็นไหมครับ เนี่ยสามารถเปลี่ยนเพลงได้ เร่งเสียงลดเสียงได้นะครับ เห็นไหมฮะ เมื่อเราเชื่อมต่อตัวบลูทูธนะครับ เราก็จะสามารถใช้งานตัวโทรศัพท์ของเรานะครับ เปลี่ยน เปลี่ยนตัวโทรศัพท์ของเราเนี่ยให้เป็นรีโมทนะครับ แล้วก็ควบคุมตัววิทยุได้นะครับ จากตัวมือถือเราด้วยนะครับ ก็ถือว่าเป็นเทคโนโลยีที่ใหม่นะครับ สำหรับ ที เก้าศูนย์หนึ่ง บี ที รุ่นนี้นะครับ หลังจากที่คุณผู้ชมติดตั้งไปแล้วนะครับ แล้วก็เชื่อมต่อบลูทูธเสร็จปุ๊บเนี่ย คุณผู้ชมนะครับ เข้าไปโหลดแอปตัวนี้อีกตัวหนึ่ง ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ แอปตัวนี้ชื่อว่าแอป JVC Remote นะครับพอคุณผู้ชมโหลดเข้ามาเสร็จปุ๊บเนี่ย คุณผู้ชมก็ทำการเชื่อมตัวบลูทูธนะครับ จากตัวโทรศัพท์นะครับ เข้าไปที่ตัวเครื่องนี้ เข้าไปที่ JVC นะครับ พอเชื่อมเข้าไปปุ๊บ คุณผู้ชมก็เปิดแอปตัวนี้เลยนะครับ ตัวหน้านี้นะครับ ก็จะขึ้นมานะครับ แล้วก็ให้คุณผู้ชมนะครับ สามารถใช้งานได้ง่ายนะครับ วิธีการเชื่อมต่อบลูทูธของรุ่นนี้นะครับ ก็ไม่ยากนะครับ ให้คุณผู้ชมนะครับ กดที่ตัวปุ่มตัวนี้นะครับ กดค้างไว้ พอกดค้างเนี่ยเขาก็จะมาที่หน้าการตั้งค่าต่างๆ ของตัวเครื่องทั้งหมดนะครับ วิธีการตั้งค่าของตัวเครื่องตัวนี้นะครับ พอมาถึงหน้าตั้งค่าตัวนี้นะครับ คุณผู้ชมครับ ก็จะมีการตั้งค่าที่หลากหลายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการตั้งค่าเกี่ยวกับเรื่องของชุดเสียงนะครับ ชุดหน้าจอนะครับ หรือว่าชุดสีนะครับ ก็ตั้งที่ตัวนี้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวเรามาที่บลูทูธก่อน นะฮะ แล้วก็เลื่อนมาที่โหมดบลูทูธนะครับ กด Enter ตัวนี้นะครับ หากมีโทรศัพท์ที่เราเคยเชื่อมต่อไว้อยู่แล้วเนี่ย เขาก็จะขึ้นแจ้งสถานะว่ามีเครื่องไหนนะครับ ที่เคยเชื่อมต่อไปแล้วบ้างนะครับ หรือถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมนะครับ อยากจะลบเครื่องที่เคยเชื่อมต่อไว้นะครับ ก็มาที่ Device Delete นะครับ กดเลื่อน กดเลื่อนนะครับ โดยใช้ปุ่มนี้นะครับ หากคุณผู้ชมจะ Connect ใหม่นะครับ ก็มาที่ Option Reconnect นะครับ แล้วกด Enter นะครับ เสร็จปุ๊บกด On นะครับ เขาทำการ เปิดการ Connect นะครับ แล้วเราก็ใช้ตัวโทรศัพท์ของเรานะครับ เปิดมาที่ตัว Bluetooth เมื่อเราเปิดค้นหาที่ตัว วิทยุเสร็จปุ๊บนะครับ เราก็มาที่ตัวโทรศัพท์ของเราบ้างนะครับ เราก็ทำการเข้าไปที่ Bluetooth นะครับ แล้วก็ค้นหาค้นหาชื่อรุ่นของเขานะครับ นี่นะฮะ ตัวนี้ก็เป็น เค ดี ที เก้า นะฮะ บี ที นะครับ มันก็จะคล้ายกับตัวนี้นะครับ แล้วกด Connect เข้าไปนะครับ แล้วก็เชื่อมต่อนะครับ พอเชื่อมต่อเข้าไปเสร็จนะครับ คุณผู้ชมก็เข้าแอปที่คุณผู้ชมดาวน์โหลดมาเลยครับ กด JVC Remote นะครับ เสร็จปุ๊บเขาก็จะขึ้นหน้านี้นะครับ ก็ทำให้คุณผู้ชมนะครับ สามารถควบคุม เครื่องเล่นนะครับ จากตัวมือถือได้เลยอย่างนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นเทคโนโลยีที่ ล้ำขึ้นไปอีกนะครับ แล้วก็ใช้งานได้สะดวกขึ้นจริงๆนะครับคุณผู้ชมครับ สำหรับตัวด้านหลังเครื่องนะครับ ก็จะมีชุดปลั๊กไฟนะครับ แล้วก็ชุดเสียบต่างๆนะครับ อย่างดังนี้นะครับ แล้วก็ สำหรับด้านหลังเครื่องนะครับ ก็จะมีชุดปลั๊กไฟแล้วก็ชุด อาร์ ซี เอ ต่างๆนะครับ ก็จะเป็นชุดตัวปลั๊กไฟ สิบสอง โวลต์นะครับ แล้วก็ ชุดตัวนี้เป็นชุดเสียบไมค์นะครับ แล้วก็ชุดนี้เป็นชุด Audio Out นะครับ ทั้งหมดนะครับ หรือเรียกว่า Pre Out นะครับ ก็จะมีทั้งหมด สาม ชุดนะครับ ก็จะเป็น ก็จะเป็นชุด ชุด Front ชุด Rear นะครับ แล้วก็ชุด Sub Out นะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็เป็นชุดเสียบสายอากาศนะครับ เรามาดูที่ตัวเรามาดูตัวจริงของตัวเครื่องเลยดีกว่านะครับคุณผู้ชมครับ คือเครื่องที่เปิดอยู่ด้านหน้าคุณผู้ชมตรงนี้นะครับ เริ่มจากตัวการตกแต่งนะครับ ก็ ดูสวยดีนะครับคุณผู้ชมครับ แล้วก็การตกแต่งเขาเนี่ยเขาจะตกแต่งให้พอเวลาใส่เข้าไปในรถเนี่ยมันดูดูเนียนนะครับ ดูเนียนกับรถนะครับ แล้วก็ไม่ดูดูแบบไม่ฉูดฉาดตาเกินไปนะครับ ก็ดูเรียบแล้วก็ดูสวยนะครับ การตกแต่งของเขาเนี่ยใช้เป็นตัวสีดำซะส่วนใหญ่นะครับ เป็นสีดำแบบดำเงานะครับ เรียกว่าดำเมทัลลิกนะครับ แล้วก็ใช้ตัวไฟตกแต่งนะครับ ตัวไฟ ตัวนี้นะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นสีน้ำเงินนะครับ แล้วก็มีขอบเลสตรงนี้ด้วย นะครับ ก็ทำให้ตัวสีดำนะครับ มีความเด่นขึ้นมา ส่วนตรงกลางตัวนี้นะครับ เป็น เป็นตัว อะคริลิกนะครับ แล้วก็ ไฟเนี่ยสามารถเปลี่ยนสีได้ด้วยนะครับ ที่ตรงกลางตัวนี้นะครับ ก็สามารถเปลี่ยนได้หลายสีนะครับ สำหรับออปชันการใช้งานของ เก้าศูนย์หนึ่ง บี ที รุ่นนี้นะครับ ก็สามารถใช้งานได้หลากหลายนะครับ ตั้งแต่เล่น สำหรับออปชันการใช้งานของ เก้าศูนย์หนึ่ง บี ที รุ่นนี้นะครับ คุณผู้ชมครับ ก็สามารถใช้งานได้หลายอย่างนะครับ เช่นเล่น เอฟ เอ็ม นะครับ เอ เอ็ม นะครับ หรือว่าเล่นแผ่น ซี ดี นะครับ แผ่น ซี ดี เอ็ม พี สาม นะครับ จากที่ตรงนี้ได้เลยนะครับ ปุ่มกดออกอยู่ที่ตรงนี้ นะครับ แบบนี้ นะครับ แล้วก็ ชุด ยู เอส บี นะครับ ก็จะอยู่ที่ตรงนี้นะครับ จะถูกซ่อนไว้ตรงนี้นะครับ โดยที่ตัวนี้นะครับ เป็นฝาเปิดปิดนะครับ กันฝุ่นนะครับ ก็พอเปิดมาปุ๊บเนี่ย ก็จะมีตัว ช่อง ยู เอส บี ตรงนี้ นะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นช่อง เอ ยู เอ็กซ์ นะครับ เมื่อเราใส่ เมื่อเราเสียบแผ่นนะครับ หรือว่าเสียบ ยู เอส บี ไปนะครับ ตัวเครื่องเล่นนะครับ ก็จะเปลี่ยนโหมดให้เราอัตโนมัตินะครับ สำหรับไฟล์เพลงที่รองรับนะครับ ก็เป็นไฟล์เพลง ที่เป็น เอ็ม พี สาม นะครับ หรือว่าไฟล์ที่มีคุณภาพเสียง ที่ละเอียดกว่า เอ็ม พี สาม นะครับ อย่างไฟล์ แฟลช ก็สามารถมาเล่นได้นะครับ โดยผ่านตัวชุด ยู เอส บี นะครับ เมื่อเราเล่นเพลงไปนะครับคุณผู้ชมครับที่ตรงหน้าจอตัวนี้นะครับ ก็ ตุ่มปุ่มเร่งเสียงลดเสียงนะครับ ก็อยู่ที่ตรงนี้ นะครับแล้วก็เปลี่ยนเพลงอยู่ที่ด้านข้างตัวนี้นะครับ และถ้าเกิดว่าในแฟลชไดรฟ์ของคุณผู้ชมนะครับ มี คุณผู้ชมได้จัดโฟลเดอร์เพลงไว้หลายโฟลเดอร์นะครับหนึ่งกับสองตัวนี้ก็จะเป็นตัว เปลี่ยนโฟลเดอร์ให้นะครับ แบบนี้ เป็นไงบ้างครับคุณผู้ชมครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับรีวิว JVC KD T เก้าศูนย์หนึ่ง บี ที นะครับคุณผู้ชมครับสำหรับ เก้าศูนย์หนึ่ง บี ที รุ่นนี้นะครับคุณผู้ชมครับก็ถือว่าเป็นเครื่องเล่นหนึ่งดินนะครับที่ สามารถใช้งานได้ครบถ้วนนะครับ แล้วก็สะดวกในการใช้งานเพิ่มขึ้นมาอีกนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการ control ตัววิทยุนะครับด้วยตัว มือถือสมาร์ทโฟนของเรานี่นะครับคุณผู้ชมครับ แล้วก็มีบลูทูธนะครับที่สามารถใช้งานได้หลากหลายนะครับ ไม่ว่าจะใช้งานร่วมกับพวกแอปฟังเพลงนะครับ หรือว่าแอป YouTube นะฮะ Spotify j o o x Music นะครับ ก็สามารถนำมาสตรีมมิ่งนะครับเข้ากับตัวเครื่องเล่นตัวนี้ได้เลยนะครับคุณผู้ชมครับ หากคุณผู้ชมสนใจนะครับ สามารถติดต่อกับเรานะครับได้ที่ พี วัน Car Audio นะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หก เก้า สี่ แปด เจ็ด ห้า นะครับคุณผู้ชมครับ หรือเข้าเยี่ยมชมเว็บไซต์ของเรานะครับได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท คาโปมาร์เก็ต ดอท คอม นะครับคุณผู้ชมครับสำหรับคลิปวิดีโอคลิปนี้นะครับเราก็ขอลาไปเพียงเท่านี้นะครับคุณผู้ชมครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับคุณผู้ชมครับอ๋อและอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับคุณผู้ชมครับแล้วก็กดหากคุณผู้ชมไม่อยากพลาดในคลิปใหม่ๆต่อไปนะครับอย่าลืมกดติดตามเราด้วยนะครับคุณผู้ชมครับสำหรับคลิปวิดีโอคลิปนี้นะครับขอตัวลาไปก่อนนะครับคุณผู้ชมครับสวัสดีครับ
Bring that ass back like a boom, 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 boom.